สภาพ นางจูนเหม็นกุ้มเลยนางจูนอะ สภาพนางจูนนี่ต้องรอให้พวกมัน อันนี้ก่อนนะเลิกเล่นก่อนนะ เพราะตอนนี้ ปล่อยให้มันคลุกให้ให้มันสะใจกันไปข้างหนึ่งเลย นางจูนก็เหม็นซากเน่ามากนะ นางจูนไปคุกมาสุดติ่งกระดิ่งแมวมากสภาพนางจูน โอ้ยสภาพนางจูนพ่อมึงดูสภาพนางจูนโอ้โห สภาพ โอ้ยใส่สร้อยคอมาดำปีเลยนางจูน <laughs> ใส่คอนางจูนห้อยละย้าย <laughs> สร้อยคอนางจูนห้อยละย้ายเต็มคอเลยครับ อ่า อ่าดูซะสภาพพ่อมึงพ่อมึงดูนะ เนี่ย ทำลูกมาให้ตั้งสามตัวนะพ่อมึงอ่ะอ่า อ่าแม่งมีก็มีหน้าที่เลี้ยงอ่าพ่อมึงมีหน้าที่หามาให้เลี้ยง สมจริงจริง โน่นดูจ้ะดูลูกสาวลูกชายเจ้าเด้อตลาด คุณน่ะโอ้ยถุงเท้าดำปี ป้ามันอุตส่าห์อาบน้ำฟอกสบู่ให้อย่างหอมฉุยเลยนะเมื่อคืนนะ ตอนนี้เหรอหมาดำกลายเป็นหมาเทา หมาขาวเป็นเทาไปแล้วนะ มันนอน มันไปคุกขี้ขี้ฝุ่นขี้เฟียงมานะเขาเผาเฟียงเมื่อคืนเนี่ย นะเดี๋ยวมันวิ่งไปวิ่งมาฝุ่นก็หยุดเองนั่นแหละ เอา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 ปิ้นไส้อ่าปิ้นไส้อ่าปิ้นไส้ ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะ ดูสภาพนางจูนพ่อมึงดูสภาพนางจูนโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวมากขนยาวๆ ขนยาวๆเงี้ยสุดติ่งกระดิ่งแมว อ่า กูไม่เอามึงเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำนะพออาบเสร็จแล้วกูต้องขัดห้องน้ำต่อไม่ไหวเดีย นะคะจับลงกระมังค่ะง่ายสุดจ้า จับลงกระมังแล้วก็ปล่อยไว้นะจ๊ะ เนี่ยตอนนี้มันกำลังเล่นกันอยู่ให้มันแฮปปี้ไปก่อนนะ นะถ้ามันหยุดเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนั้นเองนะ พอมันขึ้นไปพักในที่ของมันปุ๊บก็จัดการสิคะ จับอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ปล่อยก่อนนะคะปล่อยให้เขาสนุกสนานก่อนนะคะ ให้เล่นให้พอก่อนให้เหนื่อยก่อนนะจ๊ะ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจัดมัน ใส่กระมังนะคะ แต่ต้องไปเตรียมกระมังน้ำไว้ก่อนนะคะ อืมเอาไว้อาบน้ำให้เด็กๆนะ เตรียมกระมังน้ำให้เรียบร้อยนะคะ มันยังล่ะ ฮะ เฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวอีหยังล่ะกูยังไม่เห็นอะไรเลยพวกมึงเนี่ย ได้ยินตัวเฮ่บุกแถวนั้นเลยทีเนี่ย